ชัยเพชรศรีนะครับ วันนี้ผมจะออกมานำเสนองานครับ อะไร อันที่แรกนะครับ เจ้าเป็นไผ
ก้มอีกแล้ว
เจ้าเป็นไผเกิดมาแต่ใดทำไมเจ้าจึงมาเป็นเจ้าทุกวันนี้ ผมชื่อนายนราชัยเพชรศรีเกิดวันที่ 21 เมษายน 2536 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทำไมถึง
ผม
เป็นผมจนถึงทุกวันนี้ เพราะผม มีพ่อกับแม่คอยเลี้ยงดู
เออ
จนถึงทุกวันนี้และ กับผมได้ออกกำลังกายจะมีสุขภาพแข็งแรงครับ สิ่ง
ทำไมไม่พูดมา
ถ้างั้นก็เอื้อม
และ
ไม่เอาไม่ให้เพื่อน
งานชิ้นนี้อาจารย์ไม่ต้อง
หักคะแนนถ้าไม่ใช่ไหม
ยังไงอะทำไม
ยังไม่หักนะอาจารย์
หักคะแนน หักคะแนนไม่ใช่ไหมเร็วๆไม่ได้อะต้อง
ยังไม่หักครับ
ทำไม
ถือไม้เร็วๆ
เอาปิดปิดปิดละ
ลูกเกด เข้าไปในเว็บ
ปิดไมค์ได้นะ
เออ
ผมได้ทำงานชิ้นนี้ผม
ไม่ดังไม่ดังเสียงไม่ดังต้อง
เออ มันไม่ได้เปิดไมค์กันเลย
ได้ทำงานชิ้นนี้ผมรู้สึก ตอนแรกก็รู้สึกงงๆแล้วทำไปแล้วก็รู้สึกดีครับ
ได้ยินเสียงไหมอะดังๆหน่อยที่เสียง
อะไรเยอะอาจารย์ เอาเลย
อย่าลืมนะจ๊ะอันนี้เดี๋ยวเพื่อนจะเห็นนะ
เออจะซื้อต่อ